สวัสดีค่ะ วันนี้ไปเก็บเห็ด เก็บเห็ดผึ้ง อยู่ทางเหนือของเมืองเยอรมันจ้า ก็ได้ไปเก็บเห็ดผึ้ง เนี่ยเห็นไหมเห็ดผึ้ง เนี่ย เห็ดผึ้ง ได้มากำมัง ไปไม่ไกลอยู่หลังบ้านนี่เองไปกับเพื่อนสองคน เหงาเหงาก็เลยไป เอามาฝาก FC น้องบุญรอด เห็ดผึ้ง เหงาเหงาไม่มีน้องบุญรอดแล้วก็เหงา ไม่มีเพื่อน พอดีเพื่อนมาหาน้องมาหาก็เลยไปเก็บกัน เดี๋ยวน้องเขาจะแกง ก็เอาเห็ดผึ้งหวานมาฝาก FC น้องบุญรอด เนาะ ช่องป้าหมูเอ้ยช่องเมียฝรั่งคืนถิ่น เอาแค่นี้ก่อนเนาะหลับฝันดีจ้า ไปก่อนนะหวัดดีจ้ารักเพื่อนเพื่อนๆทุกคน FC ทุกคนขอให้มีความสุขและก็ ปลอดภัยเนาะ ใครบ้านใครน้ำท่วมบ้านป้าเองก็น้ำท่วมที่โคราช ฝนตก นาข้าวเต็มไปด้วยน้ำเอาแค่นี้ก่อนนะหวัดดีจ้า ส่งกำลังใจไปถึงทุกๆคนเด้อ